ฆัง อิเมหิ สักกาเร ยะถารังอโรปิเตอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภควาสุจิลาปรินิพุตโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสะ อิเมสกาเลทุกตาปนาตาระภูเทปฏิคันนาตุอามากังทีกลตังอิตายาสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโตรังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภูมิเทวากัมมามิหังทุติยัมปิอิติสุขโตรังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภูมิเทวากัมมามิหังตติยัมปิอิติสุขโตรังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภูมิเทวากัมมามิหัง อืม เนี่ย